รักลูกต้องป้อนความคิดบวกให้กับลูก เพราะเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า และอนาคต อยู่ที่พวกเขา การที่ต้องตกอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่คิดลบอยู่ตลอดเวลา ในที่สุดจะทำให้เรายอมรับมันเข้าไปในจิตโดยที่ไม่รู้ตัว นักการโฆษณารู้ความลับข้อนี้ดี เขาจะป้อนคำโฆษณาซ้ำๆกันในหลายๆสื่อ กรอกหู ใส่ตา อยู่ทุกวัน จนในที่สุด ทุกคนก็จะคล้อยตามไปกับคำโฆษณานั้นจริงๆ ดังนั้น ครอบครัวที่พ่อแม่คิดลบ ลูกหลานในครอบครัวนั้นมีแนวโน้มที่จะคิดลบตามไปด้วยสูงมาก โอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ก้าวพ้นออกมาให้อยู่ในอีกระดับหนึ่ง เป็นเรื่องที่ยากมากๆ คนใกล้ชิดที่มีความคิดลบ เป็นอันตรายยิ่งกว่าศัตรูที่มีความคิดลบเสียอีก เพราะจิตใต้สำนึกจะเปิดขณะที่อยู่กับคนใกล้ชิด ทำให้ความคิดลบนั้นสามารถถ่ายทอดเข้าสู่ตัวได้ง่ายกว่าจากคนภายนอก ดังนั้น ถ้าได้พบเจอคนคิดลบโดยบังเอิญ ไม่ว่าเพราะความจำเป็นด้านหน้าที่การงาน หรือตำแหน่งทางสังคม การเรียน เป็นต้น ถ้ามีสติไหวเท่าทัน ควรปลีกตัวออกมาจากคนกลุ่มนี้ ก่อนที่จะเกิดความผูกพัน มาเป็นความใกล้ชิด สนิทสนม พ่อแม่ที่หวังดีต่อลูกจริงๆ เวลาที่ตัวเองคิดลบ ขอให้กดมันไว้อยู่เพียงในใจ อย่าปล่อยให้เป็นวจีกรรม หรือกายกรรมออกมาให้ลูกเห็น การด่าว่าคนอื่น บ่น นินทา ใส่ร้ายสิ่งต่างๆ ให้ลูกฟัง นอกจากไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้ว ยังจะทำให้ลูกหลานติดนิสัยคิดลบไปตลอดชีวิต ถ้ารักลูกจริง ต้องกดสิ่งเหล่านี้ไว้ให้ได้ ที่สำคัญ พ่อแม่ต้องคิดบวก เป็นตัวอย่างให้ลูกดูด้วย ถ้าตัวเองคิดลบ แล้วไปสอนให้ลูกคิดบวก นั่นเป็นไปไม่ได้ เช่นเดียวกับพ่อแม่ที่บอกว่า ลูกเอ้ย อย่าสูบบุหรี่นะลูก มันไม่ดี แต่ตัวเองก็สูบอยู่ทุกวัน ลูกจะเชื่อฟังไหม นอกจากจะกดสิ่งลบๆ ไม่ให้ตกไปแก่ลูกแล้ว คำพูดลบๆ ก็ควรระวัง เช่น อย่าสอบตกนะลูก คำว่าสอบตก สื่อความหมายเชิงลบ ควรเปลี่ยนใหม่เป็น สอบให้ได้คะแนนดีๆนะลูก หรือพ่อแม่บางคนชอบเตือนลูกว่า อย่าเหลวไหลนะลูก คำพูดเชิงลบเช่นนี้ใช้ไม่ได้ ควรจะพูดว่า เป็นคนดีนะลูกเอ้ย ยิ่งไปกว่านั้น คำพูดที่แสดงถึงความเป็นลบออกมาอย่างตรงเพง เช่น คำสบถ สาบาน คำหยาบ คำเหล่านี้ห้ามพูดออกมาในครอบครัวเด็ดขาด การพูดบวกจะเป็นการป้อนข้อมูลให้คิดบวกให้กับคนฟัง เช่น การบอกลูกว่าอย่ากลับดึก ควรเปลี่ยนเป็นกลับเร็วๆนะลูก เพราะเขาจะคิดบวกถึงการกลับบ้านให้เร็วขึ้น แต่การบอกลูกว่าอย่ากลับดึก จิตใต้สำนึกเขาไม่เข้าใจคำว่าอย่า แต่จะไปเน้นคำว่ากลับดึก ทำให้เขาจะไม่คิดถึงการกลับบ้านเร็วเลย การเลี้ยงลูกด้วยการตี ทำร้าย ด่าว่า ไม่มีทางทำให้ลูกคิดบวกได้ วิธีการเช่นนี้ ตัดทิ้งไปซะ ไม่มีทางประสบความสำเร็จ ในทางตรงกันข้าม เด็กจะกลับกลายเป็นคนที่คิดลบไปตลอดชีวิต และเด็กที่เข้าหาสุรา ยาเสพติด ก็คือเด็กที่คิดลบทั้งนั้น เด็กทุกคนเกิดมา แม้จะมีองค์ประกอบของจิตและกรรมเก่าไม่เท่ากัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือมีจิตที่ว่างและบริสุทธิ์ การป้อนเฉพาะสิ่งที่เป็นบวก ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ให้เขา ก็แน่ใจได้ว่า เมื่อเติบโตขึ้น จะเป็นคนที่คิดบวก แม้ภายในจิตจะมีลบซ่อนอยู่ ก็จะถูกล้างโดยส่วนบวกที่สังคมป้อนให้ ดังนั้น เด็กทุกคนมีโอกาสที่จะเติบโตอย่างมีคุณภาพ ไม่ว่าจะเกิดมาในพื้นฐานครอบครัวแบบใดก็ตาม ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่จะปั้นให้เขาเป็น คนเราสามารถเก็บซ่อนความคิดลบไว้ในใจได้โดยไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านั้นจะเป็นตัวบั่นทอนสุขภาพจิต และบางครั้งมันก็จะระบายออกมาในรูปของความฝัน ความคิดลบที่เกิดขึ้นกับเรามีอยู่มากมาย เช่น ความคิดที่ผิดศีลธรรมทั้งหลาย ความคิดโกรธแค้น พยาบาท อิจฉา ริษยา ต้องพยายามกำหนดสติ สกัดความคิดเหล่านั้นให้ได้ เมื่อใดที่เรามีสติ ความคิดลบที่เกิดขึ้นในสมอง จะไม่มีทาง หลุดฝังลงไปในจิตใต้สำนึกได้ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ความรู้สึกลบเพียงครั้งเดียว สามารถทำลายความรู้สึกบวกที่ผ่านมาทั้งหมดลง แต่ความรู้สึกบวก ยากที่จะทำลายความรู้สึกลบลงได้ ยกตัวอย่างเช่น สามีที่ถูกภรรยาจับได้ว่านอกใจ เพียงครั้งเดียว ความดีต่างๆของสามีที่เคยมีมาก็จะหายเกลี้ยงไปหมด และการที่จะสำนึกผิดขอโทษ และสร้างความรู้สึกบวกให้กับภรรยาอีกครั้ง เป็นเรื่องที่ยากมาก เด็กที่พ่อแม่ตะคอกหรือตีอย่างรุนแรงเพียงครั้งเดียว จะประทับภาพลบนั้น ไว้ไปตลอดชีวิต ยากที่จะลืมเลือน แม้ว่าก่อนหน้า หรือหลังจากนั้น จะทำดีกับเขามากมายก็ตาม คนที่คิดบวกจะมีพลังแห่งความสร้างสรรค์อยู่ในตัว เปรียบเสมือนแสงสว่าง ส่วนคนคิดลบจะมีแต่ความมืด โดยธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด จะวิ่งเข้าหาแสงสว่าง แม้แต่สัตว์ขนาดเล็กอย่างแมลง หรือพืช อย่างต้นหญ้า ความสว่างของความคิดบวก จึงมีพลังที่จะดึงดูดจิตใต้สำนึกของบุคคลอื่นๆเข้ามา คนที่คิดลบ เมื่อมีโอกาสบวก จะไปได้ไม่ไกล เพราะเขาต้องเอาพลังส่วนหนึ่งมาใช้ในการต่อสู้กับความลบที่มีอยู่ อย่างไรก็ตาม แบบแผนวิธีคิดของคนเราถูกโปรแกรมไว้แล้วตั้งแต่เด็ก ลองสังเกตจากเพื่อนร่วมรุ่น สมัยเป็นนักเรียนก็ได้ ไม่ว่าอีกกี่สิบปีมาเจอกัน จะพบว่าวิธีคิดของเขาก็เหมือนเดิม และเพื่อนร่วมรุ่นแต่ละคนจะประสบความสำเร็จแตกต่างกันไป ตามวิธีคิด เฮนรี่ ฟอร์ด มหาเศรษฐีผู้คิดค้นรถยนต์เคยกล่าวอย่างฟันธงว่า ไม่ว่าคุณคิดว่าตัวเองทำได้หรือทำไม่ได้ คุณก็คิดถูกนั่นแหละ เพราะเมื่อคิดว่าทำได้ มันก็จะทำได้ คิดว่าทำไม่ได้ มันก็จะทำไม่ได้จริงๆ สำหรับใครก็ตามที่มีลูก มีบุตรหลาน หรือมีเด็กเล็กๆอยู่ใกล้ตัว ขอฝากคลิปนี้ไว้ อีกหนึ่งคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ